Betrayal Behind Mansion Walls How a Forbidden Affair Led to Murder on Wedding Day Part หนึ่ง ค่ำคืนหนึ่งในคฤหาสน์หรูใจกลางกรุงเทพ เสียงเพลงบรรเลงดังแผ่วเบา แสงไฟระยิบระยับสะท้อนกระจกเงาที่ประดับผนังทุกด้าน แขกเหรื่อมากมายแต่งกายหรูหราพร้อมรอยยิ้มที่ดูเหมือนจริงเกินไป กลิ่นไวน์แดงหอมกรุ่นผสมควันบุหรี่ลอยอวนในอากาศหนักหน่วง แต่เบื้องหลังรอยยิ้มเหล่านั้นกลับซ่อนความลับอันมืดมิด อัญญาเจ้าสาวผู้เป็นบุตรสาวเศรษฐีนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ เธอกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานที่ผู้คนทั้งวงสังคมรอจับตามอง แต่ในใจเธอกลับเต้นแรงด้วยความกังวลที่ไม่อาจอธิบายได้ แววตาของเจ้าบ่าวก้องภพช่างดูอบอุ่น แต่เหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ ทุกคำพูดหวานหูของเขาฟังแล้ว แฝงความเย็นชาที่แปลกประหลาด เสียงหัวเราะดังขึ้นจากกลุ่มเพื่อนเจ้าสาวใกล้ระเบียงหินอ่อน อัญญาเดินเลี่ยงออกมารับลมเย็นกลางคืนเพื่อสงบสติใจ ลมพัดกลิ่นดอกโมกขาวจากสวนด้านหลังเข้ามาแตะจมูก ความสวยงามของคฤหาสน์กลับทำให้เธอรู้สึกอึดอัดอย่างประหลาด ใต้แสงจันทร์เธอมองเห็นเงาผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านสวนเงียบๆ เขาเป็นญาติห่างๆของก้องภพชื่อชานนท์ที่เธอเพิ่งได้รู้จัก แววตาของเขาคมลึกและเต็มไปด้วยความลับที่ไม่อาจคาดเดา เมื่อสายตาทั้งคู่สบกันชั่วขณะหัวใจเธอกลับเต้นแรงผิดปกติ เสียงนาฬิกาตั้งพื้นในห้องโถงดังติ๊กตอกเหมือนเร่งเวลา อัญญารู้สึกว่ากำแพงหรูหราของบ้านนี้กำลังบีบรัดเธอจนหายใจติดขัด เช้าวันถัดมาแสงแดดส่องกระทบกระจกบานใหญ่ของห้องเจ้าสาว อัญญานั่งอยู่หน้ากระจกพยายามแต่งหน้าให้รอยยิ้มดูเป็นธรรมชาติ แต่ทุกครั้งที่เธอนึกถึงก้องภพเธอกลับรู้สึกหนาวเย็นในอก เสียงโทรศัพท์สั่นเบาๆบนโต๊ะเครื่องแป้งทำให้เธอสะดุ้ง ข้อความจากเบอร์แปลกปรากฏขึ้นว่าอย่าไว้ใจเขาเด็ดขาด หัวใจเธอเต้นแรงจนมือสั่น และโทรศัพท์แทบหลุดจากมือ เธอมองไปรอบห้องเงียบงันราวกับผนังหรูหรามีหูและตา ใครบางคนเฝ้ามองเธออยู่ และรู้เรื่องบางอย่างที่เธอไม่รู้ ความสุขที่ควรจะเกิดขึ้นกลับถูกแทนที่ด้วยความหวาดระแวง อัญญาเริ่มคิดว่าการแต่งงานครั้งนี้อาจไม่ใช่เรื่องถูกต้องเลย เสียงเคาะประตูดังขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มของก้องภพที่เดินเข้ามา เขาถือช่อกุหลาบสีแดงสดที่หอมแรงจนกลบกลิ่นห้องทั้งหมด แต่รอยยิ้มของเขาดูแข็งทื่อเหมือนถูกวาดขึ้น เพื่อปิดบังอะไรบางอย่าง ก้องภพบอกว่ารักเธอ และสัญญาจะดูแลตลอดไปด้วยเสียงทุ้มอ่อนโยน แต่สายตาของเขากลับเหลือบไปทางกระจกเงาบานใหญ่หลังเธอ แววตาที่สะท้อนกลับมาในกระจกทำให้อัญญาหนาวสั่น มันไม่ใช่สายตาของชายผู้รักแท้ แต่มันคือสายตาที่คมและเย็น อัญญาเก็บความรู้สึกไว้ในใจ และพยักหน้ารับโดยไม่พูดอะไร เธอเริ่มเชื่อว่าข้อความปริศนานั้นอาจไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เธอเริ่มมองผู้ชายที่กำลังจะเป็นสามีด้วยความหวาดกลัวมากขึ้น คืนนั้นเธอลงมาที่ห้องโถงหลังแขกกลับไปเกือบหมดแล้ว บรรยากาศวังเวงเหลือเพียงแสงไฟสลัวสะท้อนบนพื้นหินเย็น เธอได้ยินเสียงพูดคุยเบาๆดังมาจากห้องด้านในสุด เสียงผู้ชายคล้ายก้องภพพูดด้วยน้ำเสียงกดต่ำจริงจัง และอีกเสียงหนึ่งที่เธอคุ้นหูคือชานนท์ญาติห่างๆคนนั้น ทั้งคู่กำลังพูดถึงบางอย่างที่ไม่ควรมีใครได้ยิน คำว่าแผนการและหนี้สินดังลอดออกมาทำให้อัญญาแทบหยุดหายใจ เธอย่องเข้าใกล้เพื่อฟังชัดเจนแต่พื้นไม้ดังเอียดจนหัวใจแทบวาย เสียงสนทนาหยุดลงทันที และบานประตูค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆ เงาของชายสองคนทอดยาวบนพื้นเหมือนสัตว์ร้ายกำลังจะล่าเหยื่อ อัญญารีบวิ่งกลับขึ้นห้องหัวใจเต้นแรงแทบระเบิดออกมา เธอไม่กล้ามองกระจกบานใหญ่ เพราะกลัวจะเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็น มือเธอสั่นจนแทบเปิดประตูไม่ได้ และน้ำตาเริ่มเอ่อคลอ เธอไม่รู้ว่าใครคือศัตรู และใครคือคนที่ควรเชื่อใจ แต่เธอแน่ใจว่ามีความลับดำมืดที่ถูกซ่อนอยู่หลังคฤหาสน์หรูแห่งนี้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมข้อความใหม่ที่สั้น และน่ากลัวกว่าเดิม คราวนี้มันเขียนว่าอย่าให้วันพรุ่งนี้มาถึงเด็ดขาด อัญญากัดริมฝีปากตัวเองจนเลือดซึม และมือกำโทรศัพท์แน่น หัวใจเธอสั่นสะท้านเพราะไม่รู้ว่าข้อความนี้คือคำเตือนหรือคำขู่ และเธอรู้สึกได้ว่ากำแพงของคฤหาสน์กำลังปิดล้อมเธอจนหนีไม่พ้น คุณอยากให้ผมเขียน part สองต่อทันทีเลยไหมครับ เพื่อให้เรื่องดำเนินต่อเนื่องแบบครบสี่ตอนตามที่วางแผนไว้ Betrayal Behind Mansion Walls How a Forbidden Affair Led to Murder on Wedding Day Part สอง เช้าวันต่อมาคฤหาสน์หรูเต็มไปด้วยกลิ่นดอกไม้สดจากงานแต่ง แสงแดดลอดผ่านผ้าม่านกำมะหยี่สีทองทำให้ห้องโถงสว่างไสว แต่ความอบอุ่นนั้นไม่อาจลบความรู้สึกหวาดระแวงในใจอัญญาได้ เธอยังคิดถึงข้อความปริศนาที่เตือนให้เธอหนีไปเสียก่อน ทุกครั้งที่เธออ่านมันในหัวใจเธอกลับเต้นแรงจนแทบแตกสลาย ก้องภพเดินเข้ามาพร้อมชุดสูทสีดำเข้ม และรอยยิ้มมั่นใจ เขาบอกว่าทุกอย่างพร้อมสำหรับพิธีแต่งงานในช่วงเย็น น้ำเสียงของเขานุ่มนวลแต่แฝงด้วยแรงกดดันลึกลับที่อัญญาสัมผัสได้ เธอยิ้มตอบบางเบาแต่สายตาหลบเลี่ยงไม่กล้าสบตรงๆ เธอไม่อาจลืมเสียงสนทนาของเขากับชานนท์เมื่อคืนได้เลย ระหว่างที่ช่างแต่งหน้ากำลังจัดผมเธอให้เรียบหรูสง่างาม สายตาของอัญญากลับเหลือบไปที่กระจกบานใหญ่ตรงหน้า ภาพสะท้อนในนั้นทำให้เธอขนกชั่นจนมือกำแน่น เธอเห็นเงาของชานนท์ยืนอยู่ด้านหลังในระยะไกล แต่เมื่อหันกลับไปจริงๆ กลับไม่พบใครเลยนอกจากความว่างเปล่า เสียงหัวใจเธอดังก้องในหูราวกับกลองรบไม่หยุดหย่อน เธอพยายามเก็บความกลัวไว้ ไม่ให้ใครสังเกตเห็น กลิ่นแป้งฝุ่นและน้ำหอมหวานกลับทำให้เธอคลื่นไส้จนต้องกลืนลมหายใจแรงๆ เธอรู้แล้วว่ามีบางอย่างกำลังเฝ้ามองเธอทุกย่างก้าว และมันไม่ยอมให้เธอหนีจากคฤหาสน์แห่งนี้ได้ง่ายๆ บ่ายวันนั้นอัญญาแอบลงบันไดหินอ่อนมุ่งไปยังห้องเก็บของใต้ดิน เธออยากหาหลักฐานบางอย่างที่ยืนยันสิ่งที่เธอได้ยินเมื่อคืน บรรยากาศใต้ดินชื้น และเต็มไปด้วยกลิ่นอับของฝุ่นและไม้เก่า ไฟฟลูออเรสเซนต์กระพริบเป็นจังหวะทำให้เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในฝันร้าย เธอเปิดลิ้นชักเก่าๆ และเจอแฟ้มเอกสารปึกใหญ่ที่ถูกปิดตาย เมื่อพลิกออกเธอพบเอกสารสัญญากู้หนี้จำนวนมหาศาลในชื่อก้องภพ หัวใจเธอร่วงวูบเมื่อเห็นลายเซ็นและตราประทับบริษัทคู่แข่ง ข้างๆแฟ้มมีภาพถ่ายขาวดำของเธอกับก้องภพหลายใบ แต่ภาพเหล่านั้นถูกขีดเส้นสีแดงทับบนใบหน้าเธออย่างบ้าคลั่ง อัญญาสะดุ้งจนเผลอทำแฟ้มตกเสียงดังสะท้อนก้องทั่วห้อง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังมาจากบันไดทางเข้าใต้ดิน เสียงนั้นช้าแต่หนักเหมือนกำลังนับก้าวของเธอทีละก้าว อัญญารีบเก็บเอกสารกลับที่เดิมและหาที่ซ่อนในมุมมืด เงาของผู้ชายสูงใหญ่ปรากฏขึ้นบนผนังที่สั่นไหวจากไฟกระพริบ เสียงหายใจหนักๆของเขาทำให้เธอกลั้นลมหายใจจนหน้าเริ่มชา ชายคนนั้นเดินวนรอบห้องเหมือนกำลังค้นหาบางสิ่งที่หายไป อัญญากัดริมฝีปากจนเลือดออกเพื่อไม่ให้เผลอส่งเสียง เมื่อเงานั้นหายไปเธอจึงรีบวิ่งกลับขึ้นห้องอย่างแทบขาดใจ มือเธอสั่นจนจับลูกบิดประตูแทบไม่อยู่และน้ำตาไหลไม่หยุด เธอรู้แล้วว่ากำลังพาตัวเองเข้าใกล้ความลับอันตรายเกินไป คืนนั้นอัญญาไม่สามารถข่มตาหลับได้แม้เพียงเสี้ยววินาที แสงไฟจากสวนส่องลอดผ้าม่านเข้ามาเป็นเส้นลางๆบนผนังห้อง เธอได้ยินเสียงรถยนต์จอดที่ทางเข้าคฤหาสน์อย่างเงียบงัน เสียงประตูรถปิดเบาๆก่อนฝีเท้าหลายคู่ก้าวเข้ามาภายใน เธอรีบลุกขึ้นแอบดูจากช่องหน้าต่างแคบๆด้วยหัวใจเต้นแรง ภาพที่เธอเห็นทำให้เธอแทบล้มลงกับพื้นในทันที ก้องภพกำลังยืนจับมือผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน หญิงคนนั้นแต่งชุดราตรีสีดำและใบหน้าคล้ายยิ้มเยาะเย้ย ทั้งคู่ก้าวเข้าไปในห้องด้านในอย่างสนิทสนมเกินกว่าคนรู้จักธรรมดา อัญญาแทบจะกรีดร้องออกมาแต่ต้องกัดฟันแน่นจนเจ็บกราม เธอกลับไปนั่งที่เตียงและพยายามประติดประต่อทุกอย่างในหัว หนี้สินจำนวนมากเอกสารที่ซ่อนและความสัมพันธ์ลับของก้องภพ ทุกอย่างชี้ไปสู่เงื่อนงำที่น่ากลัวเกินกว่าจะยอมรับได้ น้ำตาเธอไหลเงียบๆเปื้อนชุดนอนสีขาวจนชุ่มไปทั้งอก เสียงหัวเราะเบาๆของผู้หญิงดังลอดออกมาจากห้องโถงด้านล่าง มันค่อยๆดังขึ้นจนเหมือนกำลังล้อมรอบเธอในทุกทิศทาง อัญญาปิดหูแน่นแต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นในหัวไม่หยุด ในที่สุดเธอตัดสินใจว่าจะต้องหาคำตอบก่อนพิธีในวันพรุ่งนี้ ไม่ว่าจะเสี่ยงแค่ไหนเธอก็ต้องรู้ความจริงให้ได้ เพราะเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าชีวิตของเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย ก่อนรุ่งสางเธอได้ยินเสียงประตูห้องเปิดเบาๆโดยไม่มีการเคาะ เงามืดเคลื่อนไหวช้าๆเข้ามาภายในและยืนอยู่ข้างเตียงเธอ อัญญาทำเป็นหลับแต่หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก กลิ่นน้ำหอมที่เธอเคยได้กลิ่นเมื่อคืนโชยมาแตะจมูกอีกครั้ง มือเย็นเฉียบแตะลงบนผมของเธออย่างช้าๆจนขนลุกทั้งตัว เสียงกระซิบเบาๆเอ่ยขึ้นใกล้หูเธอด้วยน้ำเสียงผู้หญิงคนนั้น คำพูดสั้นๆที่ทำให้เลือดในกายเธอแข็งค้างทันที เธอกระซิบว่าอย่าแต่งงานกับเขาไม่เช่นนั้นเธอจะตาย แล้วเงานั้นก็หายออกจากห้องไปเหมือนไม่เคยปรากฏมาก่อน อัญญานอนนิ่งร่างสั่นสะท้านและรู้ว่าเธอกำลังถูกจับจ้องทุกวินาที คุณอยากให้ผมเขียน part สามต่อทันทีเลยไหมครับเพื่อให้เรื่องเดินต่อเนื่องจนถึงจุดพีคของคดี Betrayal Behind Mansion Walls How a Forbidden Affair Led to Murder on Wedding Day Part สาม เสียงนาฬิกาโบราณกลางโถงดังตีบอกหกโมงเช้าของวันแต่งงาน อัญญาลุกขึ้นจากเตียงทั้งที่ร่างกายยังสั่นสะท้านไม่หยุด เธอยังได้ยินเสียงกระซิบเมื่อคืนวงเวียนในหูชัดเจน คำเตือนนั้นเหมือนคำสาปที่ตามหลอกหลอนจนแทบเสียสติ เธอเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังสวนคฤหาสน์อันกว้างใหญ่ หมอกบางปกคลุมทั่วสนามหญ้า และน้ำค้างเกาะใบไม้ระยิบระยับ แต่บรรยากาศสงบกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนติดอยู่ในกรงขัง เสียงรถบรรทุกดอกไม้ และอาหารงานแต่งดังเข้ามาจากทางเข้า แต่หัวใจเธอกลับเต็มไปด้วยความหนักอึ้ง และไม่อาจยินดีได้เลย เธอรู้ว่ามีใครบางคนไม่ต้องการให้วันนี้เกิดขึ้นจริงๆ เธอตัดสินใจเดินไปหาชานนท์ที่นั่งอยู่ตรงสวนด้านหลัง เขานั่งสูบบุหรี่เงียบๆสายตาจ้องไปยังน้ำพุหินกลางสวน กลิ่นควันบุหรี่ผสมกลิ่นดอกโมกทำให้บรรยากาศชวนอึดอัด อัญญาเอ่ยถามตรงๆว่า เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อความปริศนาหรือไม่ ชานนท์หัวเราะเบาๆก่อนพ่นควันออกมาเป็นสายยาว เขาพูดว่าเธอไม่ควรแต่งงานกับก้องภพเพราะเขาไม่ได้รักจริง น้ำเสียงราบเรียบแต่สายตาคมกริบเหมือนดาบแทงทะลุหัวใจเธอ อัญญาถามต่อว่าทำไมเขาถึงกล้าพูดเช่นนั้นกับเธอ ชานนท์ตอบช้าๆว่าเพราะก้องภพมีผู้หญิงอีกคนในคฤหาสน์นี้ และความสัมพันธ์นั้นไม่ใช่เรื่องที่ใครควรรับรู้เด็ดขาด อัญญาหน้าซีดเธอแทบทรุดลงกับพื้นสวนทันที คำพูดนั้นตรงกับสิ่งที่เธอเห็นเมื่อคืนไม่ผิดเลย แต่ชานนท์ยังไม่พูดชื่อผู้หญิงคนนั้นออกมา เขาเพียงแต่เตือนว่าเธอควรหยุดงานแต่งก่อนทุกอย่างสายเกินไป อัญญาถามว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรหากเธอยกเลิกงานนี้ ชายหนุ่มหัวเราะอีกครั้ง และบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการประโยชน์ใดๆ เขาเพียงแค่ไม่อยากเห็นเธอต้องตายเพราะความลับในบ้านนี้ คำพูดนั้นทำให้เธอขนลุกไปทั้งร่างจนหายใจติดขัด เสียงนกร้องแหลมๆบนต้นไม้ยิ่งทำให้บรรยากาศน่าสะพรึงกลัว อัญญารีบเดินหนีออกมาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสับสน เมื่อกลับเข้ามาในคฤหาสน์เธอพบแม่บ้านยืนถือถาดอาหาร แม่บ้านยิ้มให้แต่สายตากลับจับจ้องเธออย่างเย็นชา บนถาดมีแก้วนมสีขาวที่ดูปกติแต่เธอไม่กล้าดื่ม กลิ่นนมหวานปนกลิ่นแปลกบางอย่างที่ชวนให้สงสัย เธอถามแม่บ้านว่าก้องภพอยู่ที่ไหนในเวลานี้ แม่บ้านตอบสั้นๆว่าเขากำลังเตรียมตัวในห้องทำงานส่วนตัว เสียงประโยคนั้นฟังเหมือนท่องจำไม่ใช่คำพูดจากใจจริง อัญญาจึงตัดสินใจแอบไปที่ห้องทำงานนั้นด้วยตัวเอง หัวใจเธอเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากอกทุกย่างก้าว บรรยากาศเงียบกริบรอบโถงเหมือนทุกสิ่งเฝ้ามองการเคลื่อนไหวของเธอ เธอค่อยๆเปิดประตูห้องทำงาน และแทรกตัวเข้าไปอย่างระมัดระวัง กลิ่นหนังสือเก่าและบุหรี่จางๆอบอวลทั่วห้องจนแทบอึดอัด บนโต๊ะทำงานวางแฟ้มเอกสารกองใหญ่เหมือนเพิ่งใช้เมื่อคืน เธอพลิกดูและพบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่ขอบเปื้อนหมึก ในนั้นเต็มไปด้วยตัวเลขและรายชื่อคนที่เธอไม่รู้จัก แต่หน้าในสุดเขียนข้อความสั้นๆ ที่ทำให้เธอตกตะลึง มันเขียนว่าอัญญาจะไม่รอดถึงวันแต่งงานเด็ดขาด มือเธอสั่นจนสมุดเกือบหล่นจากมือพร้อมเหงื่อไหลทั่วฝ่ามือ เธอรีบปิดบันทึกแต่เสียงประตูดังขึ้นข้างหลังอย่างกระทันหัน ก้องภพยืนอยู่ตรงนั้นด้วยแววตาเย็นชาเหมือนคนแปลกหน้า เขาถามเธอว่ามาทำอะไรในห้องนี้ด้วยน้ำเสียงกดต่ำ อัญญาพยายามตอบด้วยเสียงสั่นว่าเพียงแค่หลงเข้ามา ก้องภพก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าวพร้อมรอยยิ้มแข็งทื่อ มือเขาเอื้อมมาลูบไหล่เธอเบาๆแต่สัมผัสนั้นเย็นเยียบ เขากระซิบว่าบางความลับควรถูกเก็บไว้ตลอดไปไม่ควรถูกเปิดเผย ดวงตาของเขาสะท้อนประกายคล้ายสัตว์นักล่าในเงามืด อัญญารีบถอยหนีออกจากห้องแต่หัวใจยังสั่นสะท้านไม่หยุด เสียงหัวเราะเบาๆของก้องภพตามหลังเธอไปจนทั่วโถงว่างเปล่า เธอวิ่งกลับห้องด้วยความหวาดกลัวสุดขีดและแทบล้มทั้งยืน เธอรู้แล้วว่าเธอไม่ใช่เจ้าสาวแต่คือเหยื่อในพิธีนี้ เย็นวันนั้นงานแต่งเริ่มขึ้นภายใต้แสงไฟหรูหราระยิบระยับ แขกผู้มีชื่อเสียงเต็มห้องโถงด้วยเสียงหัวเราะและดนตรีคลอเบา แต่ในใจอัญญากลับว่างเปล่าเหมือนยืนอยู่กลางสุสาน ชุดเจ้าสาวสีขาวหรูหรากลับรู้สึกเหมือนโซ่ตรวนหนักอึ้ง ก้องภพยิ้มให้เธอตลอดเวลาเหมือนเจ้าบ่าวในฝัน แต่ทุกครั้งที่สายตาเขาสบกับเธอหัวใจเธอกลับสั่นกลัว เธอมองไปรอบห้องเห็นชานนท์ยืนอยู่มุมหนึ่งเงียบๆ สายตาของเขาเต็มไปด้วยคำเตือนเหมือนส่งสัญญาณให้เธอหนี ทันใดนั้นไฟในห้องโถงกระพริบวูบวาบก่อนดับวูบลงทันที เสียงกรีดร้องของแขกดังขึ้น พร้อมความโกลาหลไปทั่วทั้งคฤหาสน์ เมื่อไฟกลับมาสว่างอีกครั้งภาพตรงหน้าทำให้อัญญาแทบช็อก ผู้หญิงชุดราตรีสีดำที่เธอเห็นเมื่อคืนยืนอยู่ข้างก้องภพ มือทั้งคู่ยังจับกันแน่นเหมือนคู่รักที่ไม่อายสายตาใคร แขกหลายคนหันมามองด้วยความตกใจและซุบซิบเสียงดัง แต่ก้องภพกลับยกยิ้มเย็นชาเหมือนไม่แคร์สิ่งใดทั้งสิ้น เขาแนะนำผู้หญิงคนนั้นว่าเป็นญาติสนิทที่กลับมาจากต่างประเทศ ทว่าแววตาของเขาที่มองผู้หญิงคนนั้นเต็มไปด้วยความหลงใหล และที่น่ากลัวกว่านั้นคือสายตาเย็นเยียบที่ส่งมาทางอัญญา ร่างกายเธอแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กลางห้องต่อหน้าทุกคน เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าความลับในคฤหาสน์นี้กำลังถูกเปิดเผยทีละน้อย เสียงพิธีกรเชิญคู่บ่าวสาวขึ้นเวที แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด อัญญาก้าวช้าๆเหมือนถูกบังคับด้วยแรงที่มองไม่เห็น แสงไฟจากโคมระย้าส่องตรงลงมาราวกับเวทีประหารชีวิต ก้องภพจับมือเธอแน่น แต่แรงบีบทำให้เธอเจ็บจนแทบร้อง เขากระซิบช้าๆว่าหลังคืนนี้ เธอจะไม่ต้องกังวลอะไรอีกเลย คำพูดนั้นเหมือนคำพิพากษาที่ไม่มีทางหลีกหนี หัวใจอัญญาเต้นแรงจนหูอื้อ และร่างกายสั่นสะท้าน เธอมองไปที่ชานนท์ซึ่งยกแก้วไวน์ขึ้นช้าๆเป็นสัญญาลึกลับ ภาพตรงหน้านั้นเต็มไปด้วยความสับสนและคำถามนับไม่ถ้วน และอัญญารู้ว่าเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดยังไม่ทันเริ่มต้นด้วยซ้ำ คุณอยากให้ผมเขียน part สี่ที่เป็นตอนสุดท้าย ต่อเลยไหมครับ เพื่อปิดเรื่องด้วยจุดหักมุมใหญ่ที่สุด Betrayal Behind Mansion Walls How a Forbidden Affair Led to Murder on Wedding Day Part สี่ เสียงโห่ร้องของแขกยังดังสะท้อนทั่วโถงใหญ่เหมือนคลื่นซัดไม่หยุด อัญญายืนตัวแข็งกลางเวทีในชุดเจ้าสาวสีขาวที่หนักอึ้ง มือของก้องภพบีบแน่นจนกระดูกนิ้วเธอแทบแตกหัก สายตาเขามองเธอด้วยแววตาเย็นชาที่ไม่เหลือความรัก ด้านข้างคือหญิงชุดดำที่ยืนยิ้มแฝงเยาะเย้ยราวกับผู้ชนะ ทุกอย่างเหมือนภาพฝันร้ายที่ถูกจัดขึ้นต่อหน้าสังคมทั้งห้อง เสียงซุบซิบดังเซ็งแซ่แขกหลายคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพ แต่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าความจริงกำลังรอจะเผยออกมา ดนตรีงานแต่งยังบรรเลงแต่เสียงเครื่องสายฟังคล้ายเสียงคร่ำครวญ อัญญารู้ว่าช่วงเวลานี้ไม่ใช่พิธีแต่งงานแต่คือกับดักมรณะ ทันใดนั้นชานนท์ก้าวออกมาจากเงามุมห้องพร้อมแก้วไวน์ในมือ เขายกเสียงดังจนทุกคนหันมามองราวกับรอคำประกาศสำคัญ เขาบอกว่าวันนี้ไม่มีงานแต่งงานที่แท้จริงสำหรับอัญญา เสียงห้องโถงเงียบลงทันที แขกทุกคนจับจ้องเขาไม่กระพริบตา ชานนท์ชี้ไปที่ก้องภพด้วยสายตาแข็งกร้าว ราวกับผู้กล่าวหา เขาพูดว่าก้องภพมีหนี้สินมหาศาล และวางแผนฆ่าอัญญาเพื่อมรดก คำพูดนั้นเหมือนระเบิดกลางห้องแขกหลายคนร้องอุทานตกใจ ก้องภพหัวเราะเสียงต่ำแล้วบอกว่าทุกอย่างเป็นเพียงการใส่ร้าย แต่สีหน้าของเขากลับตึงเครียดจนไม่อาจปิดบังได้อีกต่อไป อัญญาแทบทรุดลงเพราะสิ่งที่ได้ยินตรงกับหลักฐานที่เธอพบ หญิงชุดดำก้าวออกมาข้างก้องภพพร้อมสายตาท้าทายทุกคน เธอเอ่ยเสียงดังว่าอัญญาไม่ควรอยู่ในชีวิตนี้ตั้งแต่แรก เสียงนั้นเยือกเย็นและเต็มไปด้วยความโกรธเกลียดที่ไม่อาจปิดบัง อัญญามองหน้าเธอแล้วตกใจ เพราะใบหน้านั้นคุ้นเกินกว่าจะเชื่อ ดวงตาคมริมฝีปากบาง และโครงหน้าที่เหมือนกระจกสะท้อน เธอคือพี่สาวต่างมารดาที่หายสาบสูญไปตั้งแต่สิบปีก่อน ความจริงฟาดเข้ากลางใจอัญญาเหมือนฟ้าผ่ากลางอก พี่สาวแท้ๆกลับยืนเคียงข้างเจ้าบ่าวที่เธอกำลังจะใช้ชีวิตด้วย และความสัมพันธ์นั้นชัดเจนว่าเกินกว่าพี่สาวกับน้องสาวธรรมดา เสียงหายใจของแขกดังระงมเหมือนทุกคนแทบไม่เชื่อสายตา อัญญาร้องถามว่าทำไมเธอถึงกลับมา และทำเช่นนี้กับครอบครัว พี่สาวยิ้มเย็นและตอบว่าครอบครัวนี้ไม่เคยต้องการเธอเลย เธอถูกทอดทิ้งให้อยู่กับแม่ที่ยากจนข้นแค้นจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ความแค้นนั้นเติบโตขึ้นทุกปีจนกลายเป็นเปลวไฟเผาไหม้ใจ ก้องภพคือคนเดียวที่เธอเลือกให้เป็นทั้งรักและเครื่องมือแก้แค้น อัญญาหน้าชาเหมือนเลือดไหลออกจากร่างจนหมดสิ้น เสียงแขกเริ่มโกลาหลแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้เวทีอีก ก้องภพยกมือกอดพี่สาวอัญญาและประกาศเสียงดัง เขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมเสียเธอให้ใครแม้แต่เจ้าสาวในวันนี้ คำพูดนั้นแทงใจอัญญาจนแทบล้มลงต่อหน้าทุกคน ทันใดนั้นชานนท์ตะโกนว่าพวกเขาวางแผนฆ่าอัญญาในคืนนี้ เขาควักภาพถ่ายเอกสารสัญญาหนี้และบันทึกที่เธอเคยเห็นมาแสดง หลักฐานเหล่านั้นทำให้แขกหลายคนเริ่มตะโกนเรียกตำรวจทันที ก้องภพสีหน้าเปลี่ยนเป็นบ้าคลั่งดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยโทสะ เขาคว้าแก้วไวน์กระแทกพื้นแตกดังสนั่นเหมือนเสียงระเบิด แล้วคว้ามีดผลไม้จากโต๊ะอาหารใกล้มือก่อนพุ่งเข้าใส่ชานนท์ เสียงกรีดร้องดังระงมทั่วห้องโถงจนทุกคนวิ่งหนีโกลาหล อัญญายืนตัวแข็งไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนก่อนทุกอย่างสายเกินไป พี่สาวของเธอยืนยิ้มมุมปากเหมือนกำลังเพลิดเพลินกับฉากสยอง แต่ในดวงตาเธอมีประกายลึกลับที่อัญญาไม่อาจอ่านออก ชานนท์หลบมีดได้หวุดหวิดก่อนจะผลักก้องภพล้มลงกับพื้น เสียงโต๊ะล้มกระแทกดังสนั่นจนแก้วแตกกระจายเต็มพื้นหินอ่อน เลือดซึมจากแขนก้องภพที่โดนบาดจนเปื้อนชุดเจ้าบ่าวขาวสะอาด เขาหัวเราะบ้าคลั่งเหมือนไม่รู้จักเจ็บปวดแม้แต่น้อย เสียงไซเรนรถตำรวจดังแว่วจากภายนอกใกล้เข้ามาเรื่อยๆ อัญญาหันไปหาพี่สาวแต่เธอกลับเดินตรงเข้ามาหาแทน เธอกระซิบเบาๆว่าอัญญาไม่เข้าใจเลยว่าความลับยังไม่หมด เธอบอกว่าพ่อแท้ๆของอัญญาคือคนเดียวกันกับก้องภพ หัวใจอัญญาหยุดเต้นชั่วขณะเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงตรงหน้า ความจริงอันบิดเบี้ยวนี้ทำให้ทุกสิ่งเลวร้ายเกินกว่าที่คิดไว้ เสียงตำรวจตะโกนสั่งให้ทุกคนหยุดนิ่งขณะบุกเข้ามาในห้องโถง แขกแตกตื่นวิ่งหนีออกประตูแต่บรรยากาศกลับเย็นเยือก ก้องภพถูกจับกุมแต่ดวงตายังมองอัญญาอย่างเต็มไปด้วยโทษแค้น เขาตะโกนว่าถ้าเขาต้องตายอัญญาจะไม่มีวันรอดเช่นกัน ตำรวจรีบกดตัวเขาลงแต่เขายังคงดิ้นพล่านเหมือนสัตว์คลั่ง พี่สาวอัญญาถูกตำรวจพาตัวออกไปแต่เธอหันมายิ้มให้ เธอพูดประโยคสุดท้ายด้วยเสียงเย็นเฉียบที่ก้องกังวานในหัวใจ เธอบอกว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้นของสิ่งที่รออัญญาอยู่ อัญญาทรุดลงกับพื้นทั้งน้ำตาและความจริงที่เกินจะรับได้ เธอรู้แล้วว่าความลับหลังคฤหาสน์ยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมดเลย แสงไฟจากโคมระย้ายังคงส่องแสบตาเหมือนแสงโทษทัณฑ์ เสียงแก้วแตกกระจัดกระจายเต็มพื้นดังกรอบแกรบใต้เท้าแขกที่วิ่งหนี กลิ่นเลือดคละคลุ้งในอากาศผสมกลิ่นดอกไม้สดจากงานแต่ง ทุกอย่างตีกันจนกลายเป็นบรรยากาศน่าขนลุกจนหายใจติดขัด อัญญานั่งนิ่งร่างสั่นสะท้านเหมือนวิญญาณถูกดูดออกจากกาย ตำรวจเข้ามาประคองเธอแต่เธอกลับจ้องไปยังเวทีว่างเปล่า เวทีที่ไม่กี่นาทีก่อนยังเป็นสถานที่แห่งความรักและคำสัญญา ตอนนี้กลายเป็นฉากสังหารที่ฝังตราบาปในใจเธอตลอดไป และลึกๆเธอรู้ว่าความจริงทั้งหมดกำลังรอจะเปิดเผยมากกว่านี้ เพราะคฤหาสน์แห่งนี้ยังซ่อนความลับอันดำมืดที่ไม่มีใครเข้าใจ คุณอยากให้ผมสรุปทั้งสี่ตอนรวมกันเป็นโครงเรื่องกระชับสำหรับใช้ทำสคริปต์ YouTube ไหมครับ